เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ นี่บ้านกูเหรอ เอ้วบ้านกูโคตรน่าเกลียดเลย อื้อหือนี่มันอะไรวะเนี่ย เดินได้ด้วย โอ้ ขับรถได้ปะนี่ขับรถตัก ขับรถตัก ขับรถตัก ขับไม่ได้โอ้ย เฮ้ย โอ้ยืมรถหน่อยมึง เอ้า ห้ามชนกูเหรอ อุ้ยช่วยมึง มือมันเลยมึง แงง กูติดดาวเลย เอ็มร้องอะไรเนี่ย ไอ้รถยนต์ยี่ห้อส้มตีเออคือเงี้ยคือปุ๊บปะ เมื่อกี้กูขโมยรถใครบางคนแล้วก็ทีนี้กูก็โดนตำรวจจับ มันคืออะไรอะ ห้ามมีตำรวจ คืออะไรกูก็ไม่รู้กันแล้วทำไมก็กดช้าจังวะ เฮ้ยกูสับปะกดดีๆมาเลยเนี่ยทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ย มีอะไรทำมี quest ด้วยผู้หญิง ผู้หญิงทำอะไร หืมกูมีอาวุธไหม สวัสดีผู้หญิง เมื่อกี้มันมีอาวุธ อะไรวะเนี่ย puzzle Broken smartphone เออ โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายกูติดดาว กูไปเลย กูไปเลย
Is full. Drive back to your hideout.
กูรีบกลับไปที่ไอ้นี่กูเลย
Activated the GPS to the
เหมือนกูได้ของมากูจะเอาไปเก็บ กูไปบนของโทรศัพท์กับมึงพังมึงจะมาจับกูเลยเหรอ อือ
Hi, you have some unallocated skill points. Don't forget it, skills will help you a lot.
พูดเฮียอะไรหนาวะ รำคาญ เฮ้ย รถกูช้าจังวะ กูเหยียบเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไปแค่46 47 48เนี่ยทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ยรถ SUV เลยนะเว้ย มึงติดไฟแดงน้ำอายนะมึงโจตูดไงชนแม่งเลย ไปตรงนี้ ชนตูดไปอย่างงี้ก็พังไหมไอ้เหี้ยพังด้วย กูเพิ่งเห็นเกมที่ทำฟิสิกส์ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันคือ GTA ไม่ใช่มือถือ เออแต่รถมีโคตรน้อยเลยแม่งไม่มีรถบรรทุกให้กูขี่เลย มีแต่รถยนต์เนี่ย มันไกลจังว่าจากบ้านกูเนี่ย กูมองไปดิ ว้าว รถกูเหมือนกันนั่นนี่ ยี่เสียงแตรโคตรแหลมเลย โอ้ย ดืด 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 What the heck แอกไม่รู้อะ เฮ้ย กูเลย งืบ โอเค เข้าตรงนี้เลย เอาของมาเก็บ ว้าว Achievement unlocked เขาเช่น beginning คืออะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปสต็อกของต่อเลย ดู GPS ดิ ซอยกูบัน ซอยกูบันเหรอ Yellow what กูไม่รู้อะ ขี่รถเล่นๆ ไปงั้นอะ มันคือการเอาของมาเก็บอะ ธุรกิจเหรอ เชี่ย เป็นธุรกิจที่หาง่ายจริง เหี้ย กูไม่ชอบคันเหลืองว่ะ ขอคันแบบมันเร็วๆ ไหม แบบขี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว แต่ที่รู้คือเนี่ย คือเสียงรถกูแม่งโคตรดังอะตอนเนี้ย ขี่รถในเมืองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจอะไร กูเจอรถตู้ ไอ้เหี้ย ก็ทิ้งไปเลย ไม่ใช้แล้ว ไอ้ขี้ นี่มันรถสีขี้ ไปดีกว่า นี่รถตู้สีเขียว เอาอีกแล้วอะ puzzle เลยวันนี้มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก ปกติดีนี่หว่า ไอ้ของที่กูต้องไปหาคือส้นตีนเหรอวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวมาป่วนคนเล่นๆ ดีกว่า เดี๋ยวดิ เมื่อกี้กูเจอคน กูจะมาป่วนคนแบบเล่นๆ นี่ไง คนผู้หญิง จะไปไหน ฮะ จะไปไหนสู มีหยิบมาเลย เออเสร็จกูละ อ้าวเว้ย กูทนไม่ไหว